อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีคนดูครับ สวัสดีมากๆเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
แหมเป็นวันอีกวันหนึ่งที่เราเตรียมอุปกรณ์มากมาย วัตถุดิบมากมายนะครับหม้อถึง3ใบเชียว เมนูนี้เราทำอะไรง่ายๆดีกว่าง่ายๆของง่ายๆบ้างมันยากมาหลายเทปหลายคลิปแล้วยากจัง
ไม่คือหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็คือจะเป็นไอ้นี่ดังใน TikTok
TikTok อีกแล้วเหรอครับ
TikTok
ก็คือว่าใน TikTok นี่เขาฮิตเมนูเหล่านี้กัน
ใช่
วันนี้ก็เช่นกันไหมฮะ
ใช่ครับ
อีกแล้วเหรอครับเนี่ยตายแล้วเมนูอะไรเมนูอะไร
Molten Chocolate หรือ
เค้กช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตโคตรเยิ้ม
อ้าวมันทำอย่างไรไอ้ Molten Chocolate Cake ครับ
เมนูนี้ ต้องใช้เตาอบนะ ก็คือเราอบเค้กก่อน
ครับ
แล้วเราก็ค่อยมาเอาทำซอสช็อกโกแลตราดแค่นี้จบแยกย้าย
อย่าเพิ่งใช้คำว่าแค่นี้ดีกว่าเราเริ่มทำไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมีอะไรให้ช่วยบอกนะครับแค่เริ่มก็งงแล้วไม่อยากเริ่มจับอะไรเลยเพราะว่ามันเราไม้คล้ายกันไปหมดเลย
อย่างแรกเราต้องทำตัวเค้กก่อนเพราะว่าเราต้องใช้เวลาอบ
ครับ อ๋อครับได้ครับ
ประมาณ30นาทีหรือแล้วแต่เตานะอย่ามา
ครับผม อ่า
fix ว่าแม่บอก30นาทีอะไรอย่างเงี้ยอย่านะแล้วแต่เตาบ้านใครบ้านมันนะ
ใช่เริ่มนะฮะ
เอาเนย
ครับนี่
ใส่สิใส่สิ
แค่นี้นะฮะ
ก็ตีเนยนะตีเนยให้ขึ้นฟูเราทำเค้ก อันนี้จะเป็นแป้งนะ ผงโกโก้อันนี้จะเป็นวานิลาผง
วานิลาผงนะฮะ
มันมีวานิลาน้ำกับวานิลาผงจะใช้อะไรก็ได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นเบกกิ้งโซดาเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับโกโก้กับช็อกโกแลตมันต้องใช้เบกกิ้งโซดาช่วย
ครับ ครับ สุดยอดไปเลย
เบกกิ้งโซดา
ครับ
อันนี้จะเป็นเกลือเกลือคุณแม่จะไม่ร่อนไป
ครับ
จะใส่ไปในนี้
มาเลยครับเบาะเข้าไป
เวลาทำเค้กอะลูกตีเนยตีพวกเนี้ยตีเนยตีครีมชีสลูกต้องหมั่นปาดอ่างปาดโถ เพราะบางทีเนี่ยมันอยู่ขอบขอบ
ครับ
กับน้ำตาลใส่น้ำตาล ตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากัน ระหว่างนี้เราก็เปิดเตาอบที่ไฟ170องศาไฟบนล่างนะแล้วก็ใส่ไข่ ไม่ต้องดับไม่ต้องปิดเครื่อง <laughs> ปาดมันปาดโถบ่อยๆลูก ใส่น้ำมันอันนี้เราใช้น้ำมันรำข้าว ใส่น้ำตาลใส่น้ำมันใส่เนยนี่สาวๆนั่งกันหน้าเหยเก โอเคพอแล้วปิดเครื่องเลยเดี๋ยวเราก็มาร่อนแป้งใส่คนให้เข้ากันเมื่อกี้เราใส่เบกกิ้งโซดาใส่โกโก้มีแป้งวานิลาผงใครจะใช้วานิลาน้ำก็ใส่ลงไปเลยนะไม่ต้องมาใส่ไปในแป้งนะแล้วก็ร่อนใส่ลงไปสลับกับเติมนม วันอย่าเติมหมดนะลูกเติมครึ่งเดียว
อืม
ครึ่งเดียว เนี่ยแล้วก็ร่อนแป้งอีกคือจริงๆอ่ะเราร่อนไปก่อนก็ได้แม่ขี้เกียจร่อนก่อนไง
อืม
เริ่มด้วยแป้งจบด้วยแป้ง
ครับ
คน
อืม
เอาลูกถือเดี๋ยวแม่
อืม
ทำนิดเดียวเอง
ใช่
แล้วเราก็ตะล่อมให้มันเข้ากันเนาะ
แม่เคยบอกว่าไอเมนูพวกเค้กช็อกโกแลตอะไรเงี้ยเป็นเมนูที่ทำง่าย
มันก็ทำง่ายหมดอะ
อ่า
เค้กช็อกโกแลตก็คือใส่ผงโกโก้เข้าไปแค่นั้น
อ๋อ
แล้วก็มาใส่พิมพ์ทีนี้พิมพ์อ่ะเราต้องตัดกระดาษไขรองก้นตัดเป็นรูปวงกลมเนี่ยแล้วก็เอาแปะลงไปในนี้
ครับ ครับ
แต่เผอิญพิมพ์ของแม่เนี่ยเป็นพิมพ์เขาเรียกอะไรอะ
ไวเบเนียมอลูมิเนียม
อะไร เดี๋ยวที่ยิ่งไปกันใหญ่เลย อะไรวะที่มันไม่ติดอะเทฟลอน
เทฟลอนอ๋อกระทะเหมือนกระทะอ๋อเคลือบมาแล้ว
เทฟลอนเคลือบมาแล้ว
ก็ง่ายดีไม่ต้องมาตัดกระดาษนะฮะ
นึกไม่ออก
ก็ช่วยนึกไงปะโถ
คือเค้กเนี่ยจะไม่ทำสูงมากนะ เคาะๆหน่อยไล่ฟองอากาศ เอาเข้าเตาอบ
ครับ
170 องศา 30 นาทีหรือจนกว่าจะสุกจะได้ไม่ดราม่ากัน โอเคเค้กแม่สุกแล้วนะใส่ถุงมือซะหน่อยมันร้อน <laughs> เวลาจะเอาเค้กออกอะเราก็ต้องแซะขอบๆแบบนี้เหมือนกันแซะครับ เนี่ย เข้าใจไหม ใช้ตะแกรง
ดีนะ
คว่ำ เจ็บมาเยอะ
อืม
ควันกระหมองเลย แล้วเราก็ทิ้งไว้ให้มันเย็นตอนนี้เราก็มาทำซอส
ครับ
เราก็ใส่วิปครีมเราใส่ส่วนผสมยกเว้นเนยกับช็อกโกแลต
ครับ
ใส่ไปเลย น้ำตาลผงโกโก้ อย่าเพิ่งเปิดไฟนะคนให้ละลายก่อนเปิดไปแล้ว <laughs> ลืมเพิ่งนึกได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเปิดอ่อนเราอย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะ
ใช่
โอเคคนให้ละลายก่อน ช่วงระหว่างคนเราก็พยายามปาดขอบหม้อนะข้างๆอะค่ะบางทีมันจะมีผงโกโก้ปลิวขึ้นไปติดขอบๆสูตรนี้บางคนเนี่ยตุ๋นช็อกโกแลตก่อน
ครับ
แล้วเขาก็ตีวิปครีมสักหน่อยนึงวิปปิ้งครีมอ่ะก็ตุ๋นช็อกโกแลตแล้วเอาเนยใส่ความอร่อยเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวนี้ตัวช็อกโกแลตเราจะใช้ช็อกโกแลตแท้นะแล้วก็ใส่ไป อย่าเอาตั้งไฟนะต้องยกลงนะเวลาใส่ช็อกโกแลต เพราะว่ามันมีความร้อนอยู่มันสามารถละลายได้เนี่ยก็คนให้ช็อกโกแลตละลาย ละลายหมดแล้ว แล้วเราก็จะใส่เนยถามว่าทำไมต้องใส่เนยเป็นอันดับสุดท้ายจะทำให้ซอสเงา นี่เค้กอ่ะพอเริ่มอุ่นๆแม่จะตัดขอบเผอิญอบแล้วมันฟูแม่ก็จะตัดขอบ ไม่ต้องไปเสียดายมัน กินได้ทีนี้เราก็ราดละเราราดจากตรงกลางนะลูก ถ้าสมมุติใครทำเค้กหนาหาที่กดให้มันเป็นรูตรงกลางแล้วก็หยอดเค้กตั้งแต่ตรงกลางลงไปพอเวลาตัดแล้วเค้กมันก็จะเยิ้มแต่อันนี้เค้กแม่ทำบางเนี่ย molten cake เขาก็จะแบบราดแบบเนี้ยให้มันเลอะๆยังไม่เสร็จ
อ้าว
ถ้าจะทานเราก็โรยผงโกโก้
ครับ
เอ้ยแอร์
เรามีแอร์ไม่เป็นไรครับสวยดีครับ พอแล้วมั้งฮะ เยอะไปหมดเลยอะแบบ
เอาชิ้นเล็กๆพอสงสารพี่ว่าน เอาช้อนปาดตรงไหน
เราเอาเซียนขนมเค้กเซียนของหวานเนี่ยเขามา test เลยดีกว่า
<laughs>
มาเค้ก Snake on the Moon ไป
เค้ก ชื่อเค้กด้วย
ใช่นี่คือกินเค้กคนเดียวไปกี่ปอนด์นะ
ปอนด์หนึ่ง
ปอนด์หนึ่งนี่เพราะว่าพี่ชิมไปเนี่ยพี่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่ายังไงมันถึงจะเด็ดนะ
แม่อร่อยต้องบอกว่าอร่อยนะ
บล็อก
<laughs>
ให้กินอันนี้1 ปอนด์คนเดียวกินได้ไหม
ต้องมีท้าพนันได้ตังค์ ถ้าได้ตังค์
โอเคนะถือว่าได้นะขอบคุณมากครับเค้ก Snake on the Moon
เราไม่แนะนำน้องเค้กเขาหน่อยเหรอ
เขาชื่อดังอยู่แล้วฮะ
แล้วเหรอไม่หมายถึงว่าในเกษียณสิในเกษียณน้องเค้กเนี่ยเขาจะมา
อยู่ใน ค่อยๆค่อยๆเปิด
แทนพี่มอส
ค่อยๆเปิดตัวว่าเดี๋ยวบางทีมอสก็มามันแล้วแต่ คือตอนนี้มันเป็นองค์กรอิสระ
ไม่แต่มันไม่ต้องมาก็ได้นะ
ไม่ เขาอยากจะไปจะมาเยี่ยมเยียนกันได้หมดนะเพราะ
ล้อเล่น
เค้กบอกว่าผ่านอยู่นะใช้ได้ใช้ได้นะครับใครชอบช็อกโกแลตนี่ก็จำสูตรไปได้เลยนะก๊อปไปเลยไปที่คุณปิดรายการหน่อยสิปิดรายการหน่อยคนดูเขาเนี่ยเขาดูมาเนี่ยโอ้โห
ไปละ วันหลังนั่งทำได้ไหม
นั่งได้เมื่อยใช่ไหม
<laughs> เมื่อย
อ๋อได้เดี๋ยวเราหาแบบออกไปเที่ยวอะไรอย่างงี้บ้างดีกว่า
เออ
แยกย้ายทั้งนั้นวันนี้ปิดบ้านทุกคนบายสวัสดีครับ
แยกย้าย สวัสดีค่ะ